จะพาเพื่อนๆมาชมรถดั้มหล่อๆสายจันทบุรีกันครับ โหคันนี้มีอินเตอร์อยู่ด้านหน้าด้วย โฟวินครับ โตโยต้าโฟวิน 3,000 โอ้โห ท่อออกข้าง สุดยอดเลย ดูท่อซะก่อนนี่ ท่อออกข้างครับ แผงแอร์อยู่ด้านข้างด้วย คันนี้โฟวินครับ โอ้โห ขอบ16ใช้ยางเบอร์26575ขอบ16ครับ โฟวิน โตโยต้าอีกแล้ว ยางนี่น่าจะเป็นเบอร์เดียวกันครับนะฮะสำหรับโฟวิน26575ขอบ16แหม รถดั้มนี่เขาดัดแปลงมาสวยมากให้ดูทรงแหนบครับ แหนบอยู่บนเพลานะฮะ เป็นแหนบ2ชั้นเลย รถคอกแหนบจะอยู่ใต้เพลานะครับรถดั้มนี่ถ้าเขายกสูงนี่แหนบจะอยู่บนเพลา วางแบบนี้ครับสเต็ปนี้ฮะ สูงใหญ่ นี่ ทรงสวยครับรถดั้มจันทบุรี ทรงก็สวยมากให้ดูครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นเวลาพักของรถดั้มแล้วนะฮะ เป็นเวลาพักเที่ยง ผมก็เลยมีโอกาสเดินมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน นี่ก็อีกหนึ่งคันครับโอ้โห คันนี้ท่าทางดูน่าจะแรงครับ ใช้ยาง26575ขอบ16เหมือนกันครับสเปคเดียว กับทั่วๆไปเลย ส่วนมากจะยกสูงนะฮะ เป็นโฟวินเหมือนกันครับ ล้อหน้าใหญ่ล้อหลังใหญ่ 3,000 เทอร์โบ บางคันก็เปลี่ยนเครื่องมาใหม่นะครับ เพราะว่าเครื่องเดิมนั้นบางทีรถเก่าอาจจะทนไม่ไหวเขาก็วางเครื่องใหม่เลยเปลี่ยนเครื่องใหม่ แผงแอร์จะอยู่ด้านข้าง สูงใหญ่ โฟวิน นี่ฮะ โฟวิน ชุดทรงแหนบครับ สวยมากแต่ละคัน บึกบึน เหมาะแก่การวิ่งงานลุยครับ นี่ เดี๋ยวจะพาไปชมคันต่อไปครับ นี่ก็โฟวินเหมือนกันครับ คันนี้ก็สูงใหญ่เช่นเดียวกัน ใส่โช้คขาค้ำกระโปรงด้วย เท่เลยครับ ใส่สลับกันครับ ขึ้นข้างหนึ่ง ลงข้างหนึ่ง นี่ <laughs> ขึ้นข้างหนึ่งลงข้างหนึ่ง น่าจะเปลี่ยนเครื่องมาใหม่แล้วนะฮะ ดูดิฮะ แหมเครื่อง วางเครื่องใหม่ สุดยอด แต่ละคันนี้ต้องบอกว่าปรับแต่งมานี่ต้องแรงครับ ตัวนี้น่าจะเป็นชุดปั่นน้ำมันของเขานะฮะ โอ้โห บึกบึนแล้วก็ใหญ่โตมากๆแต่ละคัน คันนี้สวยครับ ไฟตากระจังหน้า หน้าหล่อมากเลยครับคันนี้ฮะโฟวินเหมือนกันครับ นี่ โอ้ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นเลดด้วยครับ นี่ ชอบผุชอบพังนัก เปลี่ยนเป็นเลดซะเลย คันนี้ทรงแหนบ โค้งขึ้นด้านบนครับ เห็นไหมฮะ แต่ละคันเขาก็จะมีสูตรของเขานะฮะในการวางแหนบ คันนี้มีโช้คไฟด้วยนะครับ ใส่โช้คไฟเข้าไป คัสซีก็ดามนิดนึงนะฮะ อันนี้ดามคัสซีช่วยด้วย แผงแอร์อยู่ด้านข้าง สวยครับสไตล์บึกบึน ตอนนี้รถดำก็ พักเที่ยงครับกินข้าวแล้วก็นอนเปเล่นกันนิดนึง อีกหนึ่งคันครับ โฟวินเช่นเดียวกัน ส่วนมากเขาจะใช้โตโยต้าทั้งนั้นเลย เพราะอะไรเอ่ยโตโยต้าทนใช่ไหมฮะแรงใช่ไหมฮะ สุดยอด สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ใช้ยางเบอร์นี้ทั้งนั้นเลยนะฮะ26575ขอบ16คอสวินหวินหลง โอ้โห สูงใหญ่มากท่อออกข้างเหมือนกัน ก็จะเลอะมอมแมมหน่อยเพราะว่าวิ่งงานครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดไฮดรอลิก ระบบยกดัมของเขา ในการปรับแต่งชุดดัมนี่ก็สำคัญนะครับนะฮะ วางตำแหน่งไม่ดีก็ยกไม่ขึ้นนะครับ ต้องหาอู่ที่วางดัมเก่งๆแล้วก็แข็งแรงทนทานด้วยครับ ชุดนี้เป็นชุด control นี่ฮะ เป็นชุด control ปั่นน้ำมัน ตรงนี้ก็น่าจะเป็นถังน้ำมันครับ คันนี้ทรงแหนบก็ สไตล์ตรงๆนะครับเป็นแหนบ2ชั้นเหมือนกัน เขาก็จะทำขารับเพิ่ม หรือว่าตัวนี้มากับตัวรถก็ไม่แน่ใจนะฮะ น่าจะมากับตัวรถหรือเปล่าและทรง เหมือนเป็นของมากับตัวรถ แต่ด้านหลังก็อาจจะดัดแปลงนิดนึง ทำขารับไว้ให้นะฮะตรงนี้ครับเห็นไหมครับ ก็จะทำขารับไว้นิดนึง เป็นแหนบ2ชั้น แหนบอยู่บนเพลา สยางคอดวิน ขอบ16เหมือนกัน โฟวินครับทุกคันต้องใช้เพลาลอย สวยครับ ส่วนระบบเครื่องยนต์เนี่ยนะครับบางคันเขาก็ปรับแต่งแล้วก็เปลี่ยนมาใหม่ เพราะว่าเครื่องเดิมทนไม่ไหวครับก็ยกเครื่องใหม่ใส่เข้าไป เครื่องเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับให้เราเลือกจะเป็นเครื่องนอกเครื่องในก็ได้หมดนะฮะ แล้วแต่เราชอบเลย พามาชมอีกหนึ่งคันครับ นิสสัน Big M อินเตอร์อยู่ด้านหน้าครับ นี่ โอ้โห ใส่กันชนมาหล่อเลยครับ กันชนนี้น่าจะเป็นของตัวนอกนะฮะ เพราะว่า อันนี้เป็น รูฉีดน้ำฝนหรือว่ารูปัดน้ำฝนเนี่ยน่าจะเป็นรูฉีดน้ำฝนหรือเปล่า น่าจะเป็นกันชนของนอก นิสสัน Big M แหมข้างหน้าใส่ล้อแม็กครับคันนี้ครับสวยครับ คันนี้ใช้ขอบเท่าไหร่เอ่ยขอดูนิดนึง ใช้ขอบ16นะฮะ225 70ขอบ16เอาละครับนะฮะก็พาเพื่อนๆมาชมรถดั้มจันทบุรี อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับถ้าชอบนะฮะ ด้านหลังส่วนมากแล้วเขาก็จะใช้ล้อใหญ่ครับ เป็น ล้อ16ยาง265 70ขอบ16แล้วก็จะมี การดามคัสซีช่วยนิดนึง อันนี้จะดามคัสซีด้านล่างนะครับ ดามคัสซีช่วยเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ให้กับรถดั้ม แผงแอร์อยู่ด้านข้างครับ แต่ละคันนี่โหบึกบึน ใช้เพลาลอย เหมือนกันนะครับ นี่ ส่วนคันนี้ รถน้องเป้ยครับ นิสสันฟรอนเทียร์ ล้อหน้าจะเป็นล้อเท่าไหร่เอ่ย ล้อหน้าเป็นล้อ15ครับ
เรามาที่แรกไม่ดีกูไม่เอา
คันนี้ดีดเก่งขึ้นนะครับ เพื่อให้สูงแล้วก็มีการตัดซุ้มนิดนึง
แต่รุ่นคันขาวเนี่ยมันเป็นโค้งๆนี่เนาะที่นั่น
ทรงแหนบคันนี้มีแหนบด้านบนอยู่แค่2แผ่นเอง เนี่ย <laughs> ก็สไตล์ใครสไตล์มันนะครับแล้วแต่คนชอบ ตัวนี้ก็จะเป็นขารับแหนบตรงนี้ กระซีก็เจาะนิดนึง ล่นขึ้นไป ล้อหลังใช้245 75ขอบ16 เป็นเพลาลอย รถน้องเป้ยก็บึกบึนครับ นิสสันฟรอนเทียร์ ตามมาด้วยนิสสันเหมือนกันรถคันนี้รถน้องบาสครับ ต้องบอกว่าคัสซีนี่ <laughs> หนาใหญ่มากคันนี้ จะพาเพื่อนๆมาชมคัสซีคันนี้ ดูครับ ที่บอกว่าหนาใหญ่คือดูครับ นี่ครับเขาดามคัสซีมาล่างบนเลยฮะแล้วใช้เหล็กหนาด้วยนะครับไม่ได้ใช้เหล็กบาง หนามาก <laughs> กลายเป็นคัสซีหนาใหญ่มากครับ ดามมาอย่างดีเลยดูดิ คัสซี ดามหนาใหญ่สุดไปเลยครับ แล้วหลังใช้ขอบ15 31 คูณ 10.5 ขอบ15ครับ ใช้ยางคอสวินเหมือนกัน ใส่เพลาลอยด้วยเหมือนกันนะฮะ เป็นการดามคัสซีที่แน่นมากครับนะฮะดูเลยฮะใช้เหล็กหนา ดามล่างดามบนเลยครับ คันนี้มีเกียร์ slow อยู่ตรงกลางนี้นะครับ คันนี้ไม่ใช่ four wheel ก็ต้องวางเกียร์ slow ช่วยนะฮะ เพื่อให้รถแรงดีขึ้น แหนบอยู่ใต้เพลาครับคันนี้ ใช้แหนบ ซ้อนประมาณ 3-4 แผ่น ก็รับน้ำหนักได้นะครับ2 ตัน 3 ตันรับได้สบายๆรถดั้มเนี่ยกระบะเขาก็จะทรงเตี้ยนะครับในการใส่ ดินเนี่ยเขาก็จะใส่แค่พูนๆนะ ถ้าเป็น ดินนี่ก็น่าจะเป็น2บุ้งกี่ สำหรับแมคโครใหญ่นะ ถ้าเป็นแมคโครเล็กก็จะน่าจะเป็น10 กว่าบุ้งกี่ได้นะครับ
เดี๋ยวไม่ใจตัดอีกตัดลูกน้องตัวเองด้วย
คันนี้เป็นโฟวินครับ โตโยต้า
ทำไปสองคนอ่ะ
คันนี้ฝากระโปรงดำครับ
ไม่น่าถามมันเลยคันเดียวเว้ย
นี่
สองคันก็ดีกันนะกูไม่น่าถามมันเลย
ให้ดูเครื่องยนต์
ไปเลย
ไปเลย
ไปกินหมูไว้กัน 60 บาทอ่ะ
นี่
ส่งดิ
เล็ก
คันนี้ก็
ไป
ตรงนี้น่าจะเป็นชุด
กลับไปที่เก่า
ปั๊มน้ำมันนะฮะ
ความลับโดนเปิดเผยแล้ว
ลูกพี่รีบโทรตาม
หม้อน้ำอลูมิเนียม โอ้โห ดูเครื่องยนต์ของเขาเนี่ย
โอ้ยไปเว้ยรีบไปรีบกลับเว้ย
โอ้โห
เดี๋ยวไม่ทันเขาเว้ย
เอาเรื่อง
ทำไมคันนี้เทอร์โบใหญ่จัง
ทำไมคันนี้คันบอยใหญ่จังหนอคนนอนเป๊ะต้องถามคนนอนเป๊ะ
คันนั้นเขาเอาฟอร์จูเนอร์มาตัด
นี่นะเทอร์โบอะไรเนี่ยอันเนี้ย
ไอ้เขารู้ว่าโบอะไรวะที่ตัว
โอ้ เทอร์โบอะไรอ่ะ
ไม่เขาดูตัวโบอะไร ไม่รู้ตอบไม่ได้ใครรู้
โอ้โห
ซื้อมามีแล้วซื้อมาเขามีมาให้แล้วอ่ะ
อ๋อเขาวางมาไว้แล้วใช่ไหมโอ้โห
ครับบริษัทโตต้าทำมาครับตอนนี้ตัวท็อป
ปาด
จะทำไงอ่ะ
โอ้
เทอร์โบใหญ่แท้
ต้องไปทางเนี้ย
ไหนขอตังค์เติมมันหน่อยก็
โอ้ยจับใจเลย
สุดยอด
ให้ตังค์ลูกไปน้องร้อย
เปลี่ยนหม้อน้ำอลูมิเนียม
โดนด่าอีก
นี่ฮะ สวยครับ
เยี่ยมอีก
หาย 3 วันแล้วนะ
ที่ไม่เข้าใจ
รถดั้มต้องแรงดีๆครับ บึกบึนครับสำหรับโฟวินก็
ว่า
สบายๆนะครับ เวลาจะดิ้นติดหล่มก็ไม่ต้องกลัวเท่าไหร่
ไอ้ว่าถึงอ่ะ
แรงดี พาเพื่อนๆมาชมอีกหนึ่งคันครับเป็นนิสสันฟรอนเทียร์ คันนี้ ล้อหน้าก็ เป็นล้อแม็กนะฮะ เป็นล้อ16คันนี้ขับเคลื่อน2ล้อหลัง แหนบอยู่ใต้เพลา นี่ครับ
ไอ้เจ๊ เขาไปไฟแดงเขาเหลือ
ใส่แหนบ2ชั้นเหมือนกันเสริมแหนบมาประมาณ4แผ่นครับ ใช้แหนบหนาฮะ คัสซีไม่ได้ดามครับ
โอ้ยฟ้าเราเบี้ยวอ่ะ
แล้วก็จะมีเกียร์ slow อยู่ตรงนี้ นี่ครับเกียร์ slow รถดั้มต้องวางเกียร์ slow นะครับเพื่อให้รถแรงดี
เหวงไปทางไงเนี่ย
นี่
จะเหวง
ใส่เกียร์ slow เข้าไป
ไปทางไง
รถจะแรงดีครับเอาละฮะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมรถดั้มสายจันทบุรีกันนะครับตอนนี้รถดั้มก็พักเที่ยงนะครับกินข้าวเสร็จแล้วก็นอนเปเล่นกันนิดนึงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ